สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที พี ทุกๆคนนะคะ เอ้ย เนาะ เราเห็น วันนี้ป้าออกมาพูดใช่ไหม เกี่ยวกับ ไอ้หัวดวงอาทิตย์ใช่ไหมล่ะ หัวดวงอาทิตย์ เมื่อไหร่จะเลิกกัดป้ากับลุงสักทีฮะ มันไม่มีอะไรจะเล่นแล้วหรอ คอนเทนต์มันเยอะแยะมากมาย จะไปทำร้ายทำลายเขา ไปถึงไหน ไม่กลัวบาปกลัวกรรมบ้างเหรอ ถามจริง คืองงอะ ในการที่เขาออกมาบอกว่า เอ้ย ลุงอยู่ในนั้นเนี่ย ลุงตัวอ้วนนะ ตัวขาวนะ นู่นนี่นั่น สารพัดสารเพ ได้มีการ อ่า มีการได้มีห้องสมุด มีที่อ่านหนังสือ มีที่สามารถเข้าไปอ่านหนังสือเรียน นู่นนี่นั่น สารพัด แต่ก็แปลกนะ รับไม่ได้ในสิ่งที่เขามีความสุข ในสิ่งที่เขาไม่ลำบาก ในสิ่งที่ อ่า ในสิ่งที่เขาไม่เครียด หรือว่าเขาไม่ทรมาน หรือว่าจะต้องให้เขาถูกกระทืบ ถูกตี ถูกนู่นนี่นั่นหรือเปล่า หรือยังไง คืองงไง งงกับตรรกะของพวกคุณน่ะ เป็นอะไรกันมากหรือเปล่า เขาอยู่ในนั้น เขาก็เข้าไปแล้ว ทั้งๆที่เราก็รู้อยู่แก่ใจเนาะ เอฟ ซี ว่าคืออะไร เขาก็เข้าไปแล้ว อันนี้เมียเขาอยู่ข้างนอก แต่เขาก็ไม่ได้ไปยั่ง คือเขาไม่ได้ไปด่าคุณ เขาไม่ได้ไปว่าคุณเลย แต่คุณเนี่ยพยายามที่จะไปหาเรื่องเขา พยายามที่จะไปเล่นเขา ไม่เคยให้เกียรติเขาเลยอะ ถามจริงๆเถอะ จบมาได้ยังไงอะ เรียนมาสูงขนาดนี้ได้ยังไงอะ การศึกษาเนี่ย มันหายไปไหนหมดหรอ หรือว่ามันส่งคืนอาจารย์หมดแล้ว คือไม่รู้ว่าผิดชอบชั่วดีเลยอะไรประมาณนี้ พูดถึงนะ เอฟ ซี ในการที่ป้าออกมานั่งเล่า เหตุการณ์ต่างๆ หรือว่า ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับลุง เพราะ เอฟ ซี ทุกคนเขารักลุง เขาคิดถึงลุง เขาไม่ได้เห็นหน้าลุงเป็นเดือนแล้ว ทีนี้ป้าก็เลยเอาสิ่งดีๆเนี่ยมาพูดให้ เอฟ ซี มีความสุข เอามาพูดให้ เอฟ ซี สบายใจ มันผิดด้วยเหรอ มันผิดมากขนาดนั้นด้วยเหรอ ถึงก็ต้องคุณถึงต้องไปกัดไปจิกไปจิกกระบาลเขาขนาดนั้นน่ะ คือเขาไม่ได้ทำอะไรคุณเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ แต่คุณน่ะไปเล่นเขาอ่ะ คุณไปหาเรื่องคุณเริ่มต้นก่อนตลอด ตั้งแต่กี่ชาติกี่ชาติแล้วเนี่ย ไม่เห็นกัดเขาไม่เคยปล่อยเขาสักทีเนี่ย ว่างมากเหรอคะ ว่างมากก็ไปนั่งสมาธิซะ ไปนั่งอ่านหนังสือซะ หรือว่ามันไม่ได้เงิน หรือกูทำอย่างนี้กูได้เงิน ระวังนะ ถ้าสมมุติว่าเขาโมโหขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ช่อดอกไม้เขาก็ไม่รับนะ จะบอกให้ หลักฐานเขามีเยอะแยะมากมาย แต่เขาจะทำหรือเปล่าล่ะ จะบอกให้นะ เอฟ ซี พร้อมช่วยเหลือด้วย เป็นร้อยๆคนน่ะ จะบอกให้ เอาไหมล่ะ ทำอะไรอ่ะ ไม่คิด โตจนแก่หัวงอกแล้วอ่ะ ต้องคิดบ้าง เขาอยู่ของเขา แล้วอีกอย่างนึงอ่ะ ป้าเนี่ย เขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ เขาสามารถทำอะไรก็ได้ จะกลั่นจะแกล้งเขาไปถึงไหน ฮะ เขาเรียกว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย ถ้าลูกผู้ชายเขาไม่ทำร้ายผู้หญิง เขาไม่มานั่งด่าผู้หญิง ไม่เรียกอีทงอีเถิกอีเถิกอะไรอย่างนี้หรอก เป็นผู้ชายหรือเปล่า หรือว่าใส่ผ้าถุง คืองงไง คือต่างคนก็ต่างอยู่สิคะ แล้วทำไมคุณว่างงานมากเหรอคะ ฮะ หรือยังไง เขาออกมาเล่าให้ เอฟ ซี ของเขาฟังอ่ะ ถ้าคุณไม่ชอบคุณไม่พอใจคุณก็เอามือเนี่ยยัดรูหูเอาไว้ คือไม่ต้องฟังหรือว่าไม่ต้องเลื่อนไปดู แล้วก็ไม่ต้องไปฟัง ขนาดของคุณกระเด้งขึ้นมาฉันยังปัดทิ้งเลย นับภาษาอะไรอ่ะ เอฟ ซี ของลุงป้าเนี่ย เขาก็ปัดทิ้งเหมือนกัน เขาไม่ดูหรอกค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ที พี ไม่เคยไปหาเรื่องใครอยู่แล้ว แต่นี่อะไรเนี่ย กี่เรื่องกี่ราวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ขนาดเขาเข้าไปอยู่ในนั้น เขาออกมาเล่าเหตุการณ์ออกมาเล่า อ่า การอยู่ อยู่ในนั้น การดูแลร่างกายเป็นยังไง อย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นสิ่งดีด้วยนะคะ เอฟ ซี ในการที่ป้าออกมานั่งเล่าว่าลุงอยู่ในนั้นไม่เหมือนที่ข่าวมันออกมา ข่าวออกมาแบบกระทืบตีฆ่า นู่นนี่นั่นสารพัด แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นข้อดีมากกว่าให้คนชื่นชมว่า เอ๊ะ โอ้โห ไอ้ตรงนั้นน่ะ ที่ลุงไปพักอาศัยอยู่เนี่ย โอ้ดีจังเลย ไม่เหมือนในข่าวเลยนะ ในข่าวมันประโคมออกมาโดนกระทืบโดนตี ถูกทำร้ายร่างกาย ถูกวางยานู่นนี่นั่นสารพัด เป็นสิ่งดีไหมอะ คือลุงไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ลุงอ้วนท้วนสมบูรณ์ขาว ไม่เป็นไรเลยสบายใจ ต้องการให้เขาแบบลำบากเหรอ ต้องการให้เขาถูกกระทืบเหรอ หรือยังไง คืองงไง งงกับตรรกะพวกคุณน่ะ นะ ถ้าไม่ชอบเขาก็ไปที่อื่น นะ ไม่ต้องมากลั่นแกล้งเขา ไม่ต้องมาจิกกระบาลเขาเรียกกระบาลนู่นนี่นั่นเขา มันน่าเกลียด การศึกษาก็มี เป็นถึง ตรงนี้ แล้วทำไมยังจะไปหาเรื่องเขาอีกอะ คืออยู่เฉยไม่ได้ กูไม่มีคอนเทนต์จะแดกหรือยังไง คืองงไง ตรรกะป่วยๆ เขาอยู่ของเขา เขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ยังไปนั่งรังแกเขาอีกอะ ตอนที่ผัวเขาไม่มีอยู่ข้างนอก ก็ไปรังแกเขา พอผัวเขาเข้าไปข้างใน ก็ไปรังแกเขาอีก บ้าไปแล้วประเทศชาติ ฮะ ถ้าประเทศไทยเนี่ยมีคนแบบนี้นะ สักร้อยคนเนี่ย โอ้โห บ้านเมืองชิหายอ่ะ จริงไหมคะ เอฟ ซี ตลกสิ้นดีเลยอ่ะ ทำได้แค่นี้ ทำได้อย่างเดียว ในการที่รังแกผู้หญิง เห็นเขามีความสุขไม่ได้ เป็นยังไงจะตาย ลงแดงตาย หรือยังไงคะ เขาไม่เคยไปวุ่นวายกับครอบครัวของคุณเลย เขาไม่เคยไปว่าอะไรกับคุณเลย แต่คุณมานั่งกัดนั่งจิก ทนไม่ได้ นะ งงมาก ต่างคนก็ต่างอยู่ไปสิ จะไปยุ่งกับชีวิตเขาเพื่อ จุดจุดจุด เพื่ออะไรวะ ถามหน่อย ทุกวันนี้เขาไม่ออกมานั่งด่ากันแล้ว เพราะว่าทุกคนก็มีการศึกษา มีสมอง มีความคิดเป็นของตัวเองทั้งนั้นแหละ เขาไม่นั่งออกมานั่งด่ากันแล้ว แต่นี่ยังล้าหลังยังออกมานั่งด่านั่งแซะกระแชะเขาอยู่นี่แหละ คือว่างงานไง ไปหางานทำจ้ะ หรือว่าไม่มีงานแล้ว เขาไม่รับจ้างแล้วว่างั้น ฮะ ลอยแพประมาณนี้ เลยหันมากลั่นแกล้งเขา เชื่อเลย เป็นคนอยู่ไหมเนี่ย ถามหน่อยสิ ตลก